ว่าไหนคะ ขอมา แป๊บ
ตีตี
สวัสดีค่ะ
โอ้ตัวละครลับ
ตอนนี้เราอยู่ห้องแต่งตัวนะคะ อยู่หลังเวที
เออน้องพลอยที่ตั้งนี่ซื้อจากไหนน่ะ
ที่ตั้ง
เออ
อยู่ดี
เท่าไหร่
ร้อยเดียว
ฝากได้เลยปะ
ได้
ซื้อมาให้มันเด้อ
แต่ว่ามันเหลือสีขาวเอาไหม
เอาได้หมด
เอา
วันไหนไปนู่นน่ะเด้อ
เออ
พี่แพลวไปถ่ายแล้วเพราะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวไป
โอเค
โฟลเดอร์
ชวนเลย ประหยัดกินเขากินเรา
สวัสดีค่ะทุกคน
ร้อยห้าสิบใช่ไหมแพร
เอาไว้แหละแม่ค่อยหักอันนั้นก็ได้
ลบเอาเด้อ
เป็นยังไงมันชัดไหมเดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรพูดก็ไลเลยเนี่ย เดี๋ยวสิหาแนวมาขายเลย ไลฟ์สดขายของหลังเวที ให้ขอดูหน่อย
รีวิวไปไมเฟนตัว ได้รอบเบรกจ๋า
นี่แก
เอ่อจ๋าก็ยังอยู่เพราะว่าแต่ละวงเขาจะต้องมีนักร้องสองนะแม่ชายหนึ่งหญิงหนึ่งมีแค่เบรกแรกที่เป็นนักร้องนักร้องคนเดียว
ตัวไหน
รอบสองรอบสามจะเป็นอันนี้เป็นสองคน
ตัวนี้
เอาไปเก็บเลย
มันจะได้ไปต่อบ้านน้องใคร
ใช่
ได้เอาของคุณแม่อะไรลูกโตเลย
ไมเฟนก็ได้สี่ร้อยไปได้นะ จะเป็นกี่ขีดเดี๋ยวหนึ่งกับหมื่นสองคน
แต่มันแก้ทรงยาก
มันแก้ทำยาก มันเหมือนจะนอน
แหละ
แม่เมื่อไหร่แม่จะโอนเงินมาแม่เข้ามาดูหน่อยโอนเงินมาเดี๋ยวนี้ แม่ เอาแม่จะมาดูอะไรแม่ เงินกับว่าโอนบอกบอกบอกแม่ <laughs> ยายหวาน โอนมาใช้นี่แม่ ไปใส่หนีใครวะ อีกสองเพลงเจ้าค่ะ
เปลี่ยนใครวะ
รู้สึกว่าเป็นบ่สวง ฝนตกเบิดมือเป็นบ่สวงอากาศแบบนี้บ่ดีเด้อให้บ่ดี นอนหลวงนอนเลย ไม่ใช่วันเดียว เสียเบิ่งหยังคะ แม่ แม่หรือพ่อวะบ่แม่ก็พ่อละเบิ่ง ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้นะ เอาผมคือเป็นด่างๆวะ เคยย้อมสีน้ำตาลไงผม ผมมันยาวมากกระด่างเนาะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีพี่ป่วยนะคะผู้ชายขายน้ำเอาไม่ใช่ผู้ชายขายรถ <laughs> สวยมากพันนะ สวัสดีพี่ต้อมค่ะสวัสดีน้องเอ็ม ซี เอฟ ซี เอฟ อะไร ซี เอฟ หรือ เอฟ ซี เตยแน่ อ้าวฮะนี่พ่อจะได้ยินเสียง อยู่ตอนนี้เราอยู่ห้องแต่งตัวค่ะ ไม่ละคะไม่ไม่ไม่ ไม่สามารถไลฟ์บนเวทีได้นะคะเพราะว่ามันเป็นกฎนะคะ ใครไลฟ์ปุ๊บโดนไล่ออกปั๊บอุ้ย เอาไม่ใช่
ใช่เหรอ ไม่เคยไลฟ์เหมือนกันนะ ก็ยังโดนนะ เกี่ยวมั้ง
มีคน ซี เอฟ เยอะเลยเอาเสื้อผ้ามาเดี๋ยวนี้ <laughs> เมื่อไหร่คะเสื้อผ้าอยู่หลังนี่เนาะ เป็นหมูในเฟซเห็นตัวจริงคืองามแท้
พ้นพลอยละ พ้นมือพลอยละ
เขาพยายามดัน
เออเพลงนี้
เขาพยายามดันเพลง ก็พ่อรับแค่เนี้ย
ค่อยต่อเพลงนี้น่ะ สวยเหมือนเดิมนะคะ
ต่อเลย
ขอบคุณค่ะ
ให้อะไรฟ้ารับไฟ
แวะมาไลฟ์ เบื้องหลังแวะมาให้ดูเบื้องหลังเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเพื่อนร่วมงานค่ะ
ช่วย
รุ่นคุณแม่ทั้งหมดเลยนะคะรุ่นคุณแม่
โอ้ยโอ้ย
ให้ดูเบื้องหลังนะคะตามคำขอแฟนคลับว่าคือมีคือมีแถบบ่ไหลๆจักเทือเฮ็ดงานนี่แหละค่ะ เฮ็ดงานเก็บเงินไว้ในความทรงจำนี่แหละ โอเคพลอยต่อเพลงนี้ค่ะมาให้เห็นหน้าแล้วก็ เอาเบื้องหลังมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวออกภาษาหนังกฐินผุละเฮาพอกันเต็มรูปแบบอยู่เทิงหาดนะคะพร้อมกับไลฟ์สดเนาะ
เขาภาษาเดือนไหนวะ
ตุลา โอเคค่ะ แวบมานิดนึง
แบบเต็มรูปแบบแสงสีเสียง
แวบอีหลีเออ เดี๋ยวพอกันออกภาษาพอกัน อันนี้เอาเบื้องหลังมาให้เบื้องนิดหน่อยนะคะ ไปแล้วภาษีว่าอันเฮ็ดหยังอยู่คือบ่ค่อยได้ไลฟ์ได้ออกสื่อปานใดเฮ็ดงานซุมื้อค่ะ กลางเว็นก็ขายของนะคะ แต่ว่ามื้อใดอันฝนตกก็บ่ได้ไป โอเคไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ